สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย มื้อนี้มาดู ym357-A ล้อเล็ก ขุดมันนะครับ ถึงฤดูขุดมันแล้ว รับจ้างขุดมันครับ ด้วยพ่อใหญ่เหนอะหรือพ่อผมเอง ก็เทรลเลอร์ทำยังไม่เสร็จครับ ก็ต้องเอาเทรลเลอร์อีแต๊กมาก่อน ก็ทำอย่างนี้ครับ วันละ 5-6 ตัน เดี๋ยวเราไปดูการขุดของยันม่าแล้วกัน จะเป็นยังไง ผานกลุ่มชลบุรีครับผม ก็ตอนที่ซื้อมาก็ 18,000 ผานขุดเนี่ย เทรลเลอร์นี้ก็ประมาณ 2 ตันกว่า ทำอย่างนี้ก่อน สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้มาดู ym357-A ล้อเล็ก ขุดมันครับ ด้วยผานกลุ่มชลบุรี สนใจก็ติดต่อได้นะครับผม แต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เหล็กขึ้นละ <laughs> มาขุดมันกัน มาลองขุดมันครับผม ครั้งแรกนะครับที่จะขับขุดมันเนี่ย ไปชมกันครับจะเป็นอย่างไร เกียร์ 2 ครับ ไป ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก ดูขุด ปล่อยลากไปเลยครับ ตั้งขาไว้ลากไปเลย หัวมัน ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก ก็ประมาณนี้แหละครับมัน <laughs> ขับครั้งแรกก็สวยขนาดนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อึ่งรถไถซิ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูพ่อขับแล้วกัน ตอนนี้เราลองดูครับ ครั้งแรกเป็นยังไง โอเคนะครับ ดูหัวมัน สวยงาม ถึงฤดูถอนมันแล้วครับ ใครก็ติดต่อได้นะครับ ราคาเป็นกันเองตามราคาน้ำมันครับผม หน้านี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ต้องเอานี่ออกก่อน โอ้ย เกาะ ขุดดีนะครับ หัวไม่ขาด ถ้าเป็นหน้าแล้งดินแข็งๆ ก็จะใส่เดือย ใส่เดือยนี้ขึ้นมา เดือยนี้ขึ้นมา ให้มันมันกระจายขึ้น มันกระจายขึ้น ก็โอเคครับ ขับดีครับผม ลองขับครั้งแรกก็โอเคครับ แรงใช้ได้ครับ แรงใช้ได้ แรงไม่ตก ขุดมันสบายเลย